สวัสดีครับ ผมครูสุรเดช ปุยะติจากโรงเรียนลำปลายมาศนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม High school MIX นะครับที่พัฒนาขึ้นมาโดยใช้ระบบของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบการปกครอง ระบบงานวิชาการ แล้วก็เชื่อมโยงไปที่โรงพักนะครับ สถานีตำรวจ แล้วก็โรงพยาบาลนะครับ โดยตัวนี้จะเก็บข้อมูลเป็นรายสหวิทยาเขตนะครับ เราสามารถดูภาพรวมในระดับของเขตพื้นที่การศึกษาได้นะครับ ซึ่งถ้าเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ หลายโรงเรียนจะสามารถล็อกอินเข้ามาได้แล้วบางส่วนนะครับ เราจะเห็นภาพรวมของสหวิทยาเขตที่โรงเรียนเราประจำอยู่นะครับ ตัวนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าระบบที่ผมล็อกอินเข้ามานะครับ จะมีสหวิทยาเขตอยู่เจ็ดโรงเรียนนะครับ สหวิทยาเขตลำปลายมาศนะครับ จะมีทั้งหมดเจ็ดโรงเรียน มีนักเรียนโดยรวมในสหวิทยาเขตลำปลายมาศอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบแปด คน ซึ่งจริงๆแล้วมันจะไม่ตรงเนื่องจากว่ามันเป็น demo ผมไม่ได้เอาข้อมูลเด็กมหนึ่งกับมสี่เข้ามานะครับ เพราะว่าจะใช้ข้อมูลเก่าของเด็กมสอง มสาม มห้า มหก ก่อน เพื่อเป็นการทดลองให้อาจารย์ทุกท่านได้ใช้งานจริงนะครับ ภาพรวมของโรงเรียนนะครับ จริงๆแล้วจะเป็น สองพันห้าร้อย กว่าคนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอามหนึ่งกับมสี่ออกก่อนนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะ ส่วนสารเสพติดนั้น หากมีการบันทึกนะครับ การตรวจจับสารเสพติด ไม่ว่าจะเป็นสุราหรือบุหรี่หรือยาเสพติดต่างๆในโรงเรียนนะครับ หรือในสหวิทยาเขตก็จะขึ้นตรงนี้นะ ส่วนการส่งเสริมและสนับสนุนเด็กนักเรียนนะครับ พวกทุนการศึกษาหรือแม้แต่การบำบัดนะครับ จะขึ้นส่วนของด้านนี้นะครับ การสนับสนุน ส่วนตัวนี้จะเป็นกราฟนะครับ กราฟตัวนี้จะดึงข้อมูลออกมาก็คือ กราฟการขาดเรียนรายวันนะครับ ว่าในแต่ละวันนั้นเด็กนักเรียนระดับชั้นไหนขาดเรียนมากที่สุดนี้จะเป็นรายโรงเรียนนะครับ แล้วก็ในรายสัปดาห์นะครับ สัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะครับ โรงเรียนขาดเรียนกี่คนนะครับ จะขึ้นตรงนี้ ส่วนนี้จะเป็นรายเดือนนะครับ ว่าแต่ละเดือนขาดกี่คนแล้ว <coughs> ในส่วนของข้อมูลนักเรียนนะครับ ส่วนนี้โรงพยาบาลแล้วก็โรงสถานีตำรวจสามารถเข้ามาใช้งานร่วมกับเราได้นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้โปรแกรมแชร์กันอยู่นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูเด็กนักเรียนได้นะครับ อันนี้จะเป็นสรุปของแต่ละระดับชั้นนะครับ เราสามารถเลือกเข้าไปได้ นะเราสามารถดูหรือแก้ไขลบได้ในส่วนของครูที่ปรึกษา นะครับส่วนบุคลากรคนอื่นหรือ โรงพยาบาลและสถานีตำรวจก็สามารถดูได้อย่างเดียวนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้ ว่าเด็กคนนี้นะครับประวัติเป็นอย่างไร นะครับบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดู ในบริเวณบ้านของเด็กนักเรียนได้เลยนะครับ จะสะดวกสำหรับสถานีตำรวจและโรงพยาบาลด้วยนะครับเราก็สามารถเข้ามาดู ในส่วนของบ้านเด็กนักเรียนได้ นะครับอันนี้ไม่ขอลงลึกนะครับเดี๋ยวจะเป็นข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป นะเราก็สามารถเข้ามาจัดการต่างๆนะครับตรงนี้ได้ ในส่วนของการลงเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คแถวเช็คนักเรียนเข้าชั้นเช็คชื่อเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็สรุป นะครับก็สามารถจะอยู่ในส่วนของตรงนี้ ในการเช็คชื่อเข้าแถวนั้น <coughs> เราก็สามารถเลือกระดับชั้นได้ เลือกวันที่ กดปุ่มบันทึกนะครับก็จะมาตอนนี้ เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วจะมีคะแนนพฤติกรรมของเด็กนักเรียนปรากฏอยู่ ครูประจำชั้นก็สามารถมา ดูคะแนนพฤติกรรมได้ทันทีเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ทันทีนะครับ ซึ่งเด็กนักเรียนนะครับในที่ปรึกษาของอาจารย์ก็สามารถ นะครับขาดเรียนลากิจลาป่วยก็ได้ ซึ่งระบบตัวนี้จะลิงก์ <coughs> ไปที่ไลน์ของกลุ่มผู้ปกครองได้นะครับซึ่ง อาจารย์สามารถตั้งค่าได้ว่าจะลิงก์หรือไม่ลิงก์ไลน์นะครับตอนนี้ผมจะให้ทดลองลิงก์เข้าไปในไลน์ ของกลุ่ม ผู้ปกครองนะครับแล้วกลุ่มครูที่ปรึกษา นะครับสมมติว่าเด็กนักเรียนขาดเรียนวิชานี้ ครูก็เช็คว่าขาดเรียน ไลน์ก็จะขึ้นไปที่ผู้ปกครองแล้วก็ครูที่ปรึกษาได้หรือจะขึ้นแค่ ไปหา ครูที่ปรึกษาก็ได้นะครับเราสามารถตั้งค่าในระบบนี้ได้ยกตัวอย่างเช่น นะครับเด็กนักเรียนมีคะแนนพฤติกรรมหนึ่งร้อยนะครับ ลาอาขาดเรียนนะครับติ๊กว่าขาดเรียน ผมแจ้งว่า นะครับขาดเรียนไม่เข้าแถวกิจกรรมใช่หรือไม่ตอบตกลง นะครับตอนนี้ระบบนะครับ มาแล้วนะครับ นะระบบจะแจ้งไปที่ ไลน์ของครูที่ปรึกษานะครับว่าเด็กนักเรียนตอนนี้ไม่ได้เข้าแถวหน้าเสาธงนะครับโดนหักสิบคะแนนตอนนี้คะแนนพฤติกรรมจะเหลือ เก้าสิบนะครับ ซึ่งคะแนนหนึ่งร้อยนี้คือคะแนนของ เริ่มต้นของแต่ละปีการศึกษานะครับ ต่อมา การหักคะแนนพฤติกรรมต่างๆก็เช่นกัน นะครับก็สามารถมาดูที่นี่คือฐานข้อมูลการเพิ่มพฤติกรรม นะครับแต่ละโรงเรียนสามารถเพิ่มได้เองนะว่าพฤติกรรมนี้ อย่างเช่นดื่มสุราหักนะครับข้อมูลด้านลบหักกี่คะแนน เราก็สามารถใส่เข้ามาในนี้ได้ นะ อันนี้คือข้อมูลพฤติกรรมต่างๆนะครับว่าแต่ละคะแนน นะครับเป็นพฤติกรรมด้านบวกด้านลบ นะครับแล้วก็คะแนนพวกนี้หักกี่คะแนน นะครับซึ่งการหักคะแนนตรงนี้จะดึงจากฐานข้อมูลตรงนี้ออกมานะครับมาเพื่อหักคะแนนโดยเฉพาะ นะ ถ้าจะหักหรือเพิ่มคะแนนเด็กนักเรียน นะครับจะอยู่ในส่วนของลงคะแนนพฤติกรรมรายบุคคล นะครับในส่วนตรงนี้เราสามารถค้นหาชื่อนามสกุลรหัสประจำตัวนักเรียนหรือแม้แต่ชื่อเล่นก็ได้ นะครับหรือเจ้าห้องเรียนก็ได้นะครับ สามารถค้นหาในนี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ นะครับนายปลายมาศนะครับกดปุ่มเลือก หน้าตาก็จะปรากฏมาให้ นะครับตอนนี้นักเรียนมีคะแนนพฤติกรรม เต็มหนึ่งร้อยคะแนนอยู่นะครับถ้ามีการส่งเสริม นะครับจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับบวกสิบ หมายความว่าคะแนนพฤติกรรมก็จะเพิ่มให้ แต่ถ้า คะแนนพฤติกรรมติดลบคะแนนก็จะลบตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเราสามารถตั้งค่าในระบบได้ว่า ระบบของเราสามารถส่งเข้าไลน์ในส่วนกลุ่มไหนได้บ้างนะครับนี่คือคะแนนสรุปของ เด็กชายปลายมาศนะครับนายปลายมาศก็จะอยู่ตรงนี้ ว่ามีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง นะครับเมื่อกดบันทึกแล้วข้อมูลก็จะปรากฏตรงนี้เช่นกัน นะคะแนนก็จะถูกบันทึกเรียบร้อย ในส่วนของการขออนุญาตออกนอกโรงเรียนนะครับ ในส่วนนี้ ฐานข้อมูลจะลิงก์ไปที่ สถานีตำรวจเพื่อจะเข้าไลน์ของ ตำรวจสายตรวจนะครับถ้าเห็นพบนักเรียน อยู่นอกบริเวณโรงเรียนในเวลาเรียนนะครับก็สามารถตรวจสอบได้เลยว่าขออนุญาตออกนอกโรงเรียนจริงหรือไม่ นะครับ โดยเราสามารถให้เด็กนักเรียนเข้ามาลงทะเบียน นะครับลงทะเบียนของทะเบียนรถ นะเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบบางครั้งเด็กนักเรียนไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่โรงเรียน สายตรวจสามารถตรวจสอบได้ว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นของนักเรียนหรือเปล่า นะครับระบบนี้ก็เช่นกัน ค้นหาส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวเด็กนักเรียนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรหัสชื่อนามสกุลหรือชื่อเล่นนะครับ ก็สามารถมาลงบันทึก ทะเบียนรถในนี้ได้นะครับ ในส่วนของการค้นหาทะเบียนรถเช่นกันนะครับ สถานีตำรวจหรือโรงพยาบาลก็สามารถเข้ามาค้นหาได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันที่ทางกับผมได้ เขียนไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้ว่าทะเบียนรถของ หมายเลขนี้ เด็กนักเรียนคนไหนเป็นคนขับ นะครับ สามารถดูได้ นะครับ กรณีที่ครูอนุญาตให้เด็กออกนอกโรงเรียน ก็สามารถเข้ามาที่อนุญาตออกนอกโรงเรียนนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ข้อมูลเด็กนักเรียนก็จะปรากฏ ห้องแล้วก็ทะเบียนรถเรียบร้อยนะครับ ออกไปที่ไหน นะครับ สาเหตุที่ออก ออกไปกับใครก็สามารถใส่ได้ โดยสามารถเพิ่มนักเรียนเข้าไปได้ หรือถ้าไม่มีก็ใส่เครื่องหมายลบก็ได้นะครับ ก็จะกดบันทึก จากนั้นระบบจะส่งไปที่ไลน์ของสายตรวจนะครับ มาแล้วนะครับ ก็จะมีรูปเด็กให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ตรวจสอบง่ายขึ้น ว่าเด็กนักเรียนคนนี้ออกไปจริงนะครับ ไปที่ไหนอย่างไร นะอันนี้ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดนะครับ ที่ได้รับโปรแกรมแล้ว มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อได้ที่เดิมนะครับผม ขอบคุณครับ